อาการแมกเนติกมีเสียงดังมีเสียงครางเกิดขึ้น เกิดมาจากสาเหตุนี้ TNC Technichang สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจเทคนิคช่างนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามในช่อง Channel YouTube ทุกท่านทุกคนนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับต่อจาก คลิปก่อนอันนี้นะครับที่ผมได้ทำการ modify ชุดตู้คอนโทรลชุดนี้ซึ่งถอดมาจากทางวัดนะครับตอนนี้ผมได้รื้ออะไรออกจากระบบตู้คอนโทรลเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ จากที่ผมสาธิตให้ดูนะครับก็คือ มันมีเสียงดังมาจากตัว magnetic นะครับ ผมสันนิษฐานหน้างานว่า มันเกิดจากน้ำฝนที่ไหลเข้าไป ยังแกนแม่เหล็กของตัว magnetic ทำให้ magnetic เกิดสนิมขึ้น นะครับเมื่อเกิดสนิมขึ้นเสร็จแล้วปุ๊บทำให้ แกนแม่เหล็กตอนที่ จ่ายไฟให้คอยเกิดสนามแม่เหล็กดูดหน้า contact ของเหล็กเนี่ยมันไม่สนิทกันเนื่องจากมันมีสนิมอยู่มันมีสนิมอยู่จริงหรือไม่นะครับเดี๋ยวจะพาไปแกะดูนะครับ มันจะฟาวหรือเปล่า ช่างโม้หรือเปล่า ช่างมั่วหรือเปล่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปแกะดูในส่วนของ magnetic magnetic ก็คือในส่วนของตัวนี้นะครับนี่ก็จะเป็นของยี่ห้อ Mitsubishi รุ่นก็จะเป็น ST 25นะครับผมในส่วนของ Overload ที่ติดตั้งกับเจ้าตัว Magnetic ST 25ก็จะเป็น TH T25 นะครับมันก็จะมีรุ่นของมันเนาะถ้าเป็นรุ่นต่ำกว่านี้ในส่วนของ Magnetic ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่คือรุ่นของ Magnetic ก็ Magnetic รุ่นนี้ใช้ไฟเลี้ยงคอยนะครับ220 โวลต์นะรู้ได้ไงนี่ครับก็คือมันจะบอกแรงดันการใช้งานอยู่นะครับแรงดันต่ำสุดก็อยู่ที่200นะครับสูงสุดก็คือรับแรงดันได้ที่240 โวลต์นะครับ ก็ ความถี่เฮิร์ตซ์นะครับก็จะอยู่ที่50หรือว่า60เฮิร์ตซ์ นะครับเห็นไหม นี่คือคอยนะครับเราจะจ่ายไฟให้คอยขาคอยของ magnetic นะครับก็จะประกอบไปด้วยขา คอยมันจะมีชื่อบอกนะครับมี A1 เนี่ย A1 กับ A2 จ่ายไลน์จ่าย neutral เข้าไปนะครับ220 magnetic ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กดูดหน้า contact ตัวสีดำๆนี่ตกลงไป กรณีที่มันทำงานก็จะตกลงไปนะครับทีนี้จะพามาลื้อดู นะครับวิธีการลื้อก็ ในส่วนของชุด magnetic กับชุด overload เนี่ย มันจะเป็นคนละตัวกันนะครับโดยเราจะเชื่อมต่อมันก็จะมีถ้าเป็นรุ่นนี้นะมันก็จะมีในส่วนของ บาร์ทองแดงตรงนี้นะครับเราต้องถอดออก วิธีการถอด จะใช้ไขควงก็ได้ผมมีสว่านตรงนี้ ก็จะทำการขันออกนะครับ มาดูกันนะครับ ขันออก โอเค นะครับจากนั้นก็ดึงถอยหลัง ปึ๊บนี่ มันจะแยกส่วนนะครับนี่คือ magnetic นี่คือ overload ส่วนตัวนี้เป็นบาร์ มันถอดออกได้นะครับโดยการถอดตรงนี้ นี่ถอดออกแบบนี้นะครับ แล้ว magnetic ในส่วนของรุ่นนี้ นะครับก็จะประกอบไปด้วย3ส่วนที่เราจะประกอบเข้าหากัน1ตัว magnetic นะครับ2ตัว bar busbar ตัวนี้ นะครับแล้วก็ตัว overload ซื้อเฉพาะ magnetic กับ overload มาตัวนี้ก็จะต่อเข้าหากันไม่ได้นะครับ ก็โดยคนที่ไม่รู้นะครับเขาก็จะนำสายไฟตัวนี้มาต่อเข้าหากันแต่จริงๆแล้วมันมีตัวนี้ นะครับก็คือเขาขายแยกกันนะโอเค ผ่านไปนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของ magnetic ที่ผมคาดว่าน้ำมันเข้าแล้วเกิดสนิมก็ดูนี่หลักฐาน คราบสนิมคราบน้ำล้วนๆนะครับเห็นไหม เต็มอันเนี้ยครับ โอเค ก็จะมาแกะกัน วิธีการแกะก็เนี่ยครับมันจะมี จุดงัดอยู่1 2แล้วก็3นะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมกันว่ามันมีสนิมหรือว่าชะมดมั่วนะครับ มาแกะยังไงวะ ชึบ นะครับมาลุ้นไปพร้อมๆกัน โอ้ นี่ไงครับ ที่ผมว่า มันเกิดสนิมขึ้น นี่ไงครับ อันนี้ครับ อันนี้ครับ สนิมเต็มอันนี้ครับ นี่นะครับ ก็ หลักการทำงานของมันนะครับ ไอ้ที่เขาเรียกว่าคอยที่ผมชอบพูดบอกนี่คือคอย นะครับนี่คือคอยของแมกเนติก ไอตัวที่เราจ่ายไฟเข้าไปนะครับก็คือจ่ายไฟให้คอย A1 A2 ก็คือจ่ายให้ขดลวดชุดนี้แหละครับ พอจ่ายเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บขดลวดตัวเนี้ย มันไปติดตั้งอยู่ในแกนแม่เหล็ก เนี่ย แกนแม่เหล็กตัวนี้จะเป็นแกนแม่เหล็ก อยู่กับที่นะครับ อยู่กับที่ อีกตัวหนึ่งจะเป็นแกนแม่เหล็กเคลื่อนที่ ตัวนี้จะเป็นแกนแม่เหล็กเคลื่อนที่ ซึ่งแกนแม่เหล็กชุดนี้นะครับที่เป็นแกนแม่เหล็กเคลื่อนที่มันจะ ติดตั้ง กับหน้า contact ต่างๆนะครับของ magnetic ก็มีอยู่เยอะนะครับหน้า contact ของ magnetic นะครับเช่น เนี่ยหน้า contact L1 L2 L3 นะครับ อีกฝั่งหนึ่งของมันก็จะเป็นT1 T2 T3 นะครับโดย L1 กับ T1 ก็คือมันหน้า contact ชุดเดียวกันแต่มันอยู่ตรงกันข้าม สมมุติว่า เจ้าตัว แม่เหล็กเคลื่อนที่ตรงนี้ มันตกลงไปเนื่องจากเกิดสนามแม่เหล็กนะครับชุดหน้า contact ข้างบนกับข้างล่างเนี้ยก็จะต่อถึงกันทำให้ไฟวิ่งผ่านได้เช่นเดียวกัน L2 กับ T2 พอมันตกปุ๊บ ไฟผ่านไปได้ L3 T3 ตกปุ๊บไฟผ่านไปได้ นะครับถ้าเราหยุดจ่ายไฟให้คอยชุดนี้ สนามแม่เหล็กไม่เกิดขึ้น เจ้าตัวแกนแม่เหล็กที่เคลื่อนที่ได้นี่ก็จะ ดันตัวขึ้นนะครับดันตัวขึ้นจากอะไรจากตัวสปริงตัวนี้ ตัวสปริงตัวนี้จะดันตัวขึ้น หน้า contact ไม่ต่อกันไฟไม่ผ่านหลักการมีแค่นี้นะครับดังนั้นแล้วนะครับลองไปศึกษาดูนะครับว่าหน้า contact ของ magnetic อ่ะมันมีหน้า contact อะไรบ้างเหมือนที่ผมบอกไปเนี่ยชุดเดียวกัน แล้วก็ในส่วน L1 L2 L3 T1 T2 T3 ตัวนี้จะเป็น จุดจ่ายไฟเป็น main จ่ายไฟนะครับเราก็จะไปต่อเข้ากับ main ไฟนั่นเองนะครับที่ main ไฟทีนี้มาจากไหนก็คือมาจากเบรกเกอร์ เข้าที่ด้านบนออกจากเบรกเกอร์ตรงนี้ก็เข้าที่ ในส่วนผ่าน overload เนาะผ่าน overload เสร็จปุ๊บก็จะไปที่ขั้วของมอเตอร์เป็นไฟ main หรือว่า วงจร power พูดง่ายๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ magnetic จะมีหน้า contact ช่วย หน้า contact ช่วยไว้ทำอะไรนะครับก็คือไว้ไปเปิดสภาวะไฟฟ้าหน้าตู้ ตรงนี้นะครับ เป็นไฟpower เป็นไฟ run นะครับเราก็จะใช้หน้า contact ช่วยหน้า contact ช่วยมีอยู่เยอะเลยนะครับหน้า contact ช่วยจะอยู่ด้านข้าง ก็เขาจะเขียนบอกนะครับ ซูมได้ไหมนะครับเดี๋ยว ซูมซิซูมซิ ซูมซิ ไม่ซูม นี่หน้า contact ช่วยนะครับก็จะมีนี่ NONC นะครับ NONC อยู่เยอะเลยมี2ข้างนะครับนี่ NONC ก็ทำงานเหมือนกันเลยนะครับเกิดสนามแม่เหล็กปุ๊บหน้า contact จากสภาวะ NO ก็จะกลายเป็น NC จากสภาวะ NC ก็จะกลายเป็น NO มันจะกลับกันประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ไอตัว magnetic ที่มันมีเสียงเมื่อกี้นะครับคลิปก่อนอันนี้ที่ผมสาธิตไป ก็คือตอนที่มันเกิดสนามแม่เหล็กนะครับ ตอนที่มันเกิดสนามแม่เหล็กเนื่องจากเราจ่ายไฟให้คอยเกิดสนามแม่เหล็ก หน้า contact ไอตัวแกนเหล็กที่เคลื่อนที่ได้ตัวนี้มันจะตกลงมาอยู่ข้างล่างก็คือมันจะสนิทกันนะครับ แกนแม่เหล็กที่เคลื่อนได้กับแกนแม่เหล็กที่อยู่กับที่มันจะลงมาแตะกัน ทีนี้พอมาลงมาแตะกันเสร็จปุ๊บสนิมเนี่ยมันเกาะอยู่ตรงนี้ นะครับทำให้มันต่อไม่ถึงกัน มันก็กระทบกัน นะครับพอมันกระทบกันเสร็จปุ๊บมันจะเกิดการสั่นขึ้น ทำให้เสียงมันดัง นะครับ ถ้าลองเอากระดาษทรายมาขัด ได้ไหมผมว่าได้แต่ว่าโดยผมอะ ไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นนะครับถ้าเป็นแบบนี้แล้วผมเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเพราะว่าไม่รู้ว่ามันสนิมมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะเพราะว่ามันโดนน้ำไปแล้ว นะครับมันโดนน้ำไปแล้ว ขัดสนิมออกเสร็จปุ๊บอนาคตมันก็เกิดสนิมอีกดังนั้นแล้วก็คือวิธีการแก้ไขนะครับของผมก็จะเปลี่ยนใหม่ไปเลย โอเค ไหมนะครับ ดังนั้นแล้วคือว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ การติดตั้งตู้ control เริ่มตั้งแต่ว่าเราซื้อตู้ control ตัวนี้มันกันน้ำกันชื้นได้ไหมกันฝนได้ไหม นะครับถ้ากันไม่ได้ ไปติดตั้งกลางแจ้งต้องทำยังไงต้องทำหลังคาให้มันนะครับหรือว่าซื้อตู้ control ติดตั้งภายในอาคารก็ต้องไปติดตั้งภายในอาคารที่ต้องไม่โดนน้ำนะครับต้องไม่โดนความชื้น ทีนี้เราอยากจะได้ตู้ control ไปติดตั้งภายนอกอาคารโดยตรงนะครับตากแดดตากฝนก็ต้องซื้อตู้ control ที่ มันเป็น outdoor นะครับที่เป็นตู้กระจกฝา2ชั้น ตู้ชนิดนั้นสามารถกันน้ำกันฝนกันความชื้นได้ นะครับ ต้องใช้งานให้มันถูกต้องนะครับ โอเคนี่ก็คือ magnetic นะครับหลักการทำงานก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ข้อควรระวังเลยก็คือในส่วนของ พวกมดนะครับ มด หน้าแล้ง หรือว่าหน้าฝนมันจะอพยพ นะครับอพยพขึ้นมาที่ตู้ control ถ้ามดเข้าตู้ control ตัวไหนเสร็จแล้วปุ๊บ magnetic พังทุกตัว นะครับจำไว้เลย มดตู้เข้าตู้ control เมื่อไหร่นะครับ มันเข้าไม่ได้ไปเข้าไปตัวเดียวนะครับมันเข้าไปเป็นขโยง พอเข้าไปขโยงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าไปในชุดขดลวดชุดแกนแม่เหล็กตรงนี้นะครับเข้าไปเมื่อไหร่พังทุกตัวดังนั้นแล้วในส่วนของ สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการป้องกัน ทำยังไงก็ได้นะครับไม่ให้มดเข้าอาจจะซื้อยาเป็นตัวช็อคขีดอะไรไปไว้นี้ไปวางไว้ในตู้ทองของเราก็ได้นะครับพอมดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็ไปกัดกินในส่วนของช็อคเนี่ยมันก็ตายไปแล้วนะครับ หลักการก็มีแค่นี้นะครับ น้ำเข้าแมกเนติกพัง มดเข้าแมกเนติกพังโอเคหลักการของเราก็คือว่าทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันเข้าก็คือการป้องกันนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับ ก็ในส่วนของที่ผมสันนิษฐานไว้ว่าน้ำเข้าแมกเนติกเกิด สนิม ในตัวของแกนแม่เหล็กตัวนี้ก็เป็นเรื่องจริงก็แกะให้ดูแล้วนะครับ โอเคหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับขาดตกบกพร่องประการใดก็เหมือนเดิมคลิปของเราเนาะไม่มีสคริปต์นะครับเป็นคลิปถ่ายทอดสดล้วนๆนะครับ พูดก็พูดตามหน้างานนี้แหละเราเข้าใจยังไงแล้วก็พูดอธิบายอย่างนั้น นะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็รื้อเสร็จแล้วต่อไปก็จะ ลงตู้ใหม่นะครับในส่วนของตู้ control ชุดนี้ เป็นตู้ control ของวัดนะครับเราอาสามา modify ให้ใหม่เพื่อที่จะไปติดตั้งหน้างานแล้วก็ใช้งานให้มันคงทนขึ้น นั่นเองนะครับ โอเคพบเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอครั้งต่อไปในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สนิมแดก น้ำเข้านะครับไม่มีชิ้นดีครับโอเค บ๊ายบาย